ครับผม
อืม
ค่ะปู่
รู้จักไหมคนเฮา
รู้จักครับปู่
เออภาษาอีสานเขาเรียกว่าเฮาภาษาไทยเขาเรียกว่าเราเนาะเข้าใจคำศัพท์เนาะลูกเนาะเออมันมีหลายภาษาไงอืม
ครับผม
เพราะฉะนั้นลูกร้านเฮาเฮ็ดดีเฮาถือได้ดีตอบแทนขั้นผู้ใดเฮ็ดชั่วคือชั่วก็ถือได้ชื่อนั่นล่ะตอบแทนเออหารังเถื่อเห็นฉากนี่บ่เห็นฉากหน้าเด้อลูกเด้อ
ครับปู่
คือกันได้ยืมกับแค่เออแค่เพิ่งได้ยืมเออจ่าจักน้อยท่านบ่จ่าโอ้แม่บักเทืออื่น
เออครับผม
มันถือว่าท่านสิบหกเป้าลงเด้อชู สิบหกเป้าลงผัดว่าเด้อบักเทืออื่น
ครับปู่
เออข้าจะก้มโชกันอยู่หั่น
<chuckles>
บ่จาดบ่ได้เด้อพวก
ครับ
เออบ่ตื่นบ่ท่วงได้ยืมเรื่องเนี้ยอืมเว้าหยังก็ได้เงินเว้าหัวเรื่องเนี้ยอืม
ครับปู่ อืม ได้ยินอยู่ครับปู่
เออมาเป็นก็คือเรื่องเรื่อง
ครับ <chuckles>
อืม ถูเป่าลงเด้อสิบหกถือว่าท่านเด้ห้าโมงแรงว่าท่านว่า
ครับ
จักน้อยก็มันหกโมงแรงผัดว่าเพราะว่าเรื่องเขียวได้ล่ะเออพอว่าเฮ็ดอยู่คือคือคือเขียวทั้งเครื่องมือคือหกเล็บข้างรางบ่มีเลยอืมเนาะ
อืม ครับปู่
เออข้างรางบ่มีเขียวมันเป็นจังซั่น
ข้างล่างบ่มี ครับผม
เออตามอายุขัยนั่นล่ะยืม
ครับปู่
ข้างล่างบ่มีก็ต้องเป็นศูนย์นะปู่
เออ เออบังคับหยังบ่ได้หรอกอืมบังคับอันใดบ่ได้เออถึงว่าละถึงว่าละหน้าที่แขวมันคือโรนมันก็โรนเองนะ
ครับปู่
อันใดคือการถึงว่าละหน้าที่ถึงเวลาขายได้คือได้สั่งมันก็ได้สั่งนะยืม
ครับ
ถึงเวลาองค์ปู่ไงปู่เฒ่าเพิ่งมาเพิ่งก็คือให้ถึงในระมือให้ถึงสำหรับพญาเต่าอืมถ้าเราอย่างพญาเต่าก่อนนะยืมนะ
ครับปู่
บางคนสงสัยอืม
ครับ
เต่ามาแต่ไฉผัดว่านะ
ครับปู่
อืมคนสงสัยเออเต่ากับมือคือไปคือมานั่นแหละอืมเออไม่ได้ถือแข้งแกล้งทำแต่มันถึงเวลาขององค์ปู่ท่านไง
ครับปู่
เออคือได้มาร่วมมาหันอืมมาเสริมสั่งบารมีให้แม่คู่ได้คือเด็กสั่งเออให้เร็วทั้งเล็กคือคือไม่จะสิ่งดีๆคือเข้ามาเด้อเด้อ
ครับ สาธุปู่
เออม่านแผ่พ่ายม่านจงแพ้พ่ายอืม
ครับ
สำหรับคิดไม่ดีทำไม่ดีเออก็หนีไปไกลๆมันเป็นก็คือเรื่องคาถาปูตา
ครับผม
เออว่ามันคิดว่าดีทำว่าดีเขามาได้ไม่ได้นะเออไปไกลๆอืมในเมื่อใจเราไม่ศรัทธา เออความคิดเฮากะออกแตกต่างหมู่เลย คนบ่ชัดท่าน่ะอยู่
ครับปู่
อืมมันเอียงแรงแงงหมดเลยอืมมันบ่เต็มร้อยนะ
ครับ
เออมันเหลือแค่แปดคือแปดคือ
อืม
รวม
ครับเหลือแค่แปดสิบเนาะปู่
อืม เออบ่เต็มร้อยแปดคือแปดคือย่อมรอย่อมรอใจคือขาดอยู่หั่น
ครับปู่
มันเป็นจังซั่นเพราะฉะนั้นลูกหลานอืมจงไปดีนะลูกนะลูกหลานผู้เกิดใหม่ในรุ่นเออ เอาเรื่องจากความดีอย่าไปเอาเรื่องกลางความบ่ดีเข้ามาเด้อลูกเด้ออืมผู้ใดคือดีฟังความพ่อความแม่ผีกับบ่ได้แก่จบนะลูกนะอืมอยากเห็นนรกเร็วๆเดี๋ยวพ่อจะทำให้ดูนะลูกนะไม่นานเกินรอช้ากูเวรช่างเสร็จวันไหนเออพ่อก็จะออกคำสั่งเร็วๆนี้ไม่นานเกินรอเนาะ
ครับปู่
รอออกพรรษาเข้าใจไหมเอ๊ะอืม
ครับปู่
ออกพรรษากระเดือนหนานะ
ครับ
บ่นานเกินรออืมองค์เทพไทยเทว่าเทวดาฟ้าดินเพิ่นรับรู้เมื่อเจ้าลูกเด้อว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เนาะอืมแบ่งกินแบ่งไข่แบ่งท่านแล้วลูกเด้อแบ่งไข่แบ่งท่านบ่แม่นว่ามีแต่สิกินบ่ทานเออบ่แม่นว่ามีแต่สิทานบ่กินก็บ่ได้นะเออคนเราต้องมีองค์ประกอบใช่ไหมอืมมันเป็นอย่างนั้นเออเฮาต้องมีองค์ประกอบหลายสิ่งหลายอย่างทุกสิ่งทุกอย่างจะคือเกิดขึ้นมาได้แล้วลูกเด้อ
ครับปู่ ครับปู่
เออวันที่สิบหกก็เหลืออีกเน่าไก่ลูกดอก
จ้ะ
มือนี่ก็ฮดแต่วันที่ห้ามาแม่
ครับปู่
จ้ะ
เหลือสิบเอ็ดเหลือสิบเอ็ดมือเท่านั้น
เหลือสิบเอ็ดมื้อแม่นบ่ปู่
อืมเหลือแค่สิบเอ็ดนั่นแหละยืมอืม
ครับ
พอมือนี่คือพอเหลือสิบเอ็ดแม่งมือนี่เหลือสิบเอ็ดเนาะ
ครับปู่
เออเหลือแค่สิบเอ็ดก็ยืมเด้อ
ครับ
เหลือแค่สิบเอ็ดคือออกสิบหก
ครับปู่
เข้าใจว่าอย่างนี้
<chuckles> เข้าใจอยู่ครับปู่
เพราะว่าเหลือสิบเอ็ดมือคือออกวันที่สิบหก
ครับปู่
อืมมันเป็นกลางค่ะอืมอ่ะปูเฒ่าเพิ่มมาประทานโชคลาภให้แล้วเด้อ
ครับปู่
เออได้เสริมสร้างบารมีไปนำกันเออถือว่าบุญหลายใช้เงาลูกหลานได้เชื่อฟังปูตาเนาะ
ครับ ครับปู่
ออกมาว่าว่าจาชักคิดเออออกมาพูดมาเจรจาพาชื่อให้ลูกหลานมีคติธรรมสอนใจเออใครไม่อยากฟังก็ฟ้อนใส่นะลูกนะเอาเด้อเอาเด้อจังคือกระไดเด้อลูกเด้อ
ครับปู่
ถือว่าม่วนไปหนาเนาะลูกเนาะ
ครับ
ไม่เป็นไรฟังปู่ตาคลายเครียดคลายชีเรียสเนาะ
ครับ
เออบ่เคยไถ่ไผทุกข์ไผหนักบ่เคยไถ่ไผกลุ้มใจน้ำพอแบบแล้วลูกเด้อ
ครับ
เอออย่ามาเป็นหนึ่งนอนพอพอบ่ให้คนเป็นหนึ่งนอนนะเนาะ
ครับ
เพราะพ่อให้ลูกหลานคลายความเครียดเออคือให้ลูกหลานได้มือทางแสงสว่างที่เดินไปทางหน้าด้วยแรงอธิษฐานด้วยแรงจิตแรงใจลูกหลาน ขอพรจากองค์ปู่ตาและปู่ชีพระขาว ปู่บุญคุ้มและลูกเด้อปู่คุ้มของเฮา พร้อมกับแม่คู่เป็นสะพานบุญให้ลูกให้ร้านจังได้คิดจังได้สั่งมาหอดป่านหนึ่งเนาะลูกเนาะ
ครับปู่ ครับปู่
เออเพราะฉะนั้นลูกร้านคือพิจารณาก่อนจะเอ่ยวาจาก่อนจะพูดอะไรออกมา เพราะฉะนั้นลูกร้านก็ต้องมีสระอาอ้าวคือมีแต่สระอาแค่วันนี้อีนาง อีหยังก็อีนางแตงโม อีนางแตงโมอยู่ห่ะ
ค่ะ ค่ะ
อีนางหนักหน่อยยังบ่มาอืม
ครับปู่
อีนางหนักหน่อยจักหน่อยก็มาใจใกล้สิขาดแล้ว
<chuckles>
โอ้คือหอดอีพอหลายวันค่ะหน้าเร็วหลายวันค่ะ
ค่ะ
ครับปู่
เออมึงอื้อก็เร็วดอกอืมบ่หนักบ่ช้าปานนั้นดอกเนาะ
ครับ
จ้า
อืม
ปู่
ปู่
เออผู้ร่วงรับรับขันไปแล้วล่ะอืม จิตวิญญาณเขาไปแล้วว่าต้องห่วงดอกอืมเนาะ
ครับปู่
ถึงเวลาถึงวาระหน้าที่ได้ชื่อได้เสียงเพิ่นก็เอาไปเรียบร้อยแล้วได้ยิน มีรักคนตายนะฮู้จักบ่
ครับปู่
เออถึงเวลาเผาจูดที่เผาร่างกายชุนถึงเร็วจิตใจมีที่เพิ่งถึงสวรรค์ชั้นฟ้านิพพานใดก็พอถึง
อืม
ให้เจ้าจำชื่อทางภาวนาเอาไว้แน่ บาดหอดมือแท้แท้พัดวางทิม ว่าเป้าดา
ป๊าด เสียงปู่แม่งสะออนเด้ <chuckles>
นี่เนาะคุณน่ะม่วนบ่คือม่วนบ่
ม่วนครับปู่
เออแค่บอกบอก
อ๊าด
แค่บอกบอก
แค่เบาะ ๆ แม่นบ่ปู่
ว่ามันธรรมดาเด้อ
ครับปู่
เอาบ่อยากเอ่ยเผยว่าจ่าคือคือดอกเรื่อง
<laughs>
เออเดี๋ยวลูกหลานจะหนาวเนาะ
ครับปู่
เออแต่นี่ก็หนาวเพราะแห้งเราเห็นพญาเต่าน่ะนะ
ครับ
จ้า
อืม
ปู่
ปู่
ช่วยอย่างนี้ปูตาร่ำโอ้ยแห้งคักหลายก็มีนะลูกเนาะ
จ้าปู่จ้า
ครับ
อืม
เอฟ ซี แตงโมจ้ะปู่
เอฟทีของอึ่งนางแตงโมลูกโตบเรอเออลืมมาหันคือพอใจร้อยอืมคือหลายคือว่ามันคือออกขั้นว่านอนเด็กคือหกนี่เนาะ มันเป็นตัวใดท้องหามันแมงว่าพอ เออได้เอาแต่ดอกกระดาษนี่บอก
<chuckles>
เออเอากระดาษไปถวายอือพอก็น่าอืมมือจะได้คือกับตัวรือ ปัจจัยอยู่ทางไหนเนาะว่าสั่ง
<laughs>
โอ้ยอีนางแตงโมหลงหน้าหลงหลังเนาะเอาเดี๋ยวพ่อจะให้รางวัลอีนางแตงโมตอนแรงเนาะ
ค่ะปู่
เอาก็คืออีนางแตงโมแล้วไปคืออีนางมากมาก หลายถึงหลายอย่างเดี๋ยวพ่อถือภาพไปฟังเล่ามึงแรก
ฝั่งลาวเนาะปู่
ไปนั่งบ่
จ้ะปู่
ไปแล้วปู่
ไปด้วยกันเนาะ
ครับปู่
จ้า
เอาก็คือไป เหมาเหมาเรือ
เหมาเรือได้บ่ปู่
เหมาเรืออืมหูจักว่าพี่น้องสองฝั่งโขงเนาะ
พี่น้อง
เออหูจักว่าพี่น้องสองฝั่งโขง หูจักว่าพระแม่สองนางเป็นพี่กับน้องกันนะ
ครับปู่
ลงเรือน้ำกันเนาะลงเรือด้วยกันโอเคบ่
โอเคครับปู่
อีนั่งแตงโมเอากันคือพอสิพาไปขี่เรืออืม
ค่ะปู่
พายเรือเลยเนาะ
ครับปู่
เอออยู่ที่ท้องฝั่งโค้งพี่น้องท้องเดียวกันอืม เป็นพี่เป็นน้องกัน เออถือผ้าพายเรือไป อืมไปกินร่มชมวิวเออ เบิ่งบรรยากาศเนาะแม่น้ำลำโขงอืมว่ามันสวยงามปานใดอืม
ครับปู่
พอไปปล่อยป่านั่งถ้าไปงามได้โอกาสก็ไปปล่อยป่าเนาะลูกนะ
ครับปู่
ถือผ้าอีนั่งแตงโมไปปล่อยป่าอืมชื่อเจ้าแม่ท้องพระนาง ปล่อยจักตัวพอปล่อยจักตัวปล่อยป่าว่าค่ะมือแรกนะเนี่ย
ครับ
จ้ะ
มือแรกนะ
ปู่ ครับ
เอาก็คืออีนั่งแตงโมเดี๋ยวพ่อจะให้โชคลาภเนาะให้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยขั้นเฮาปล่อยปูปล่อยป่าไปให้ชีวิตเฮาราบรื่นเนาะลูกเนาะหูจักบ่ปล่อยจักตัว
จ้ะปู่
จักตัวครับปู่
ปล่อยป่าสิบเก้าตัว
จ้ะ
ปล่อยป่าสิบเก้าตัวแล้วลูกเด้อ
ครับ
จ้ะปู่
ปล่อยสิบเก้าตัวอืม
ปล่อยมื้อแลงเนาะปู่เนาะ
ปล่อยหมดเรื่องนะลูก
ครับ
เอออันไหนบ่ดับบ่ดีเขาปล่อยออกไปเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
ถือได้มือคืนดีๆเขามาในชีวิตมาดับไปท้องฟังโขงนั่นน่ะ เออไปพระแม่ท้องหน้านั่นน่ะเนาะ
ครับปู่
มาดับไปปล่อยอยู่หันแล้วลูกเด้อสิบเก้าตัวสิบเก้าตัวอืม ปล่อยไปน้ำแม่น้ำคงคาวารือสำคัญล่ะ เออก็ถือได้เสริมบุญบารมีตัวเองด้วยนะลูกนะ เออให้มันได้ให้มันได้อืม พออืม อันก็ถูกเลยพออืม พอกูถูกเลยพออืม ขอหาหาได้พออืมว่าเคลียร์อีกถามไม่ใจ ฟันร้ายเราหรือพอฟันร้ายเราหรือ อืม เออก็แล้วแต่ผู้ใดอยากได้ก็เอา ผู้ใดว่าอยากได้ก็นอนเบิ่งทั้งตัว
ครับปู่
เนาะแม่บ่ลืม
ครับ
บ่จ้ะ
มันบ่ยากหรอกหรืออืม
แตงโมจ้ะปู่ สะสมบุญจ้ะปู่
อันนี้ของอื่นรักแตงโมขอชะชมทางบุญไปเรื่อยๆเออชะชมทางบุญไปแล้วลูกเด้อถึงเวลากับบุญบุญได้มือแรกพ่อไม่แห้งทองไข่รางวัลจักสิบเก้าบาทหรือเนาะเด้อ
จ้ะปู่
ครับปู่
สิบเก้ากับพ่อรัก
ค่ะ
ขึ้นหน่อยหอยน้ำขาด
ค่ะ
เนาะ
ครับ
ค่ะ
เออคือได้คือดอกอีนั่นแตงโมพ่อขั้นบ่ได้ก็ซื้อที่นี่ได้ค่ะตัวบ่ได้จังไรเนาะ
จ้ะปู่
ครับปู่
เอาจักที่พ่อให้ยืมไป
อันนี้ของลูก
เดี๋ยวเออรับขันครับ
<laughs>
พ่อคือให้
อันนี้ก็เพิ่มอีกกระเบื้องจ้ะปู่
อันนี้เพิ่มกระเบื้องอีก
จ้ะ
อีนั่นก็ก่อนเห็นว่าได้อีกแล้ว
จ้ะค่ะปู่
รอบบางหันก็ได้รอบมือก็ได้ว่ะโอ้เดี๋ยว
ค่ะได้ได้
ครับปู่
ว่าก็
ทุกรอบจ้ะ
เดี๋ยวว่าก็คือได้ให้ตื้อเขาเนาะมันคือบาง
ใบใหญ่จ้ะปู
One two three one อืมอืมคือให้ตืบอีนางแตงโมนะ
จ้า
มือแรงเลยอีนางแตงโมนะพอให้ขึ้นนะ
จ้าปู
โอเคไหม
จ้าปู
เอาไปเลยนะเห็นไหมเราทำความดีเราก็ได้ดีเห็นทันตาอีนางกองก่อนเนาะ
จ้าจ้าปู
เอามาถวายรวมบุญเออคือปูกระเบื้องอืมมือแรงฟันขาดเลย
หนึ่งแปดหนึ่งแปด
ฟันขาดเลยเนาะ
หนึ่ง
จ้า
โอ
แปด
ปู
เคไหม
จ้า
โอเคเนาะลูกเนาะเออคือได้หรือดอกอีนางแตงโมซื้อแปดซื้อเก้าบาทได้หรือดอกเนาะ
ครับปู
เออจะได้อยู่นะลูกนะอืมจะไปเอาเรื่องเอาหลายลูกอืม
สาธุครับปู
เอาพ่ออยู่ได้แล้วลูกเด้อ
จ้า
เอาพ่อได้อยู่ได้กินพ่อได้ซื้อป้นซื้อแก้วเออพ่อได้ซื้อน้ำมันชมมากินอืมกับปลาทูเข้ม
ครับปูครับ
เนาะ เออกินแค่นั้นจะไปกินเกินตัวขั้นกินเกินตัวมันเป็นทุกข์ได้ลูก
ครับปู
เนาะ กินอีหยังกับอิ่มคือเก่านั่นแหละคำว่ากินเนาะ
ครับ
เอออย่าไปเฮ็ดอีหยังทะเยอทะยานเกินตัวมันจะเดือดร้อนเข้าใจไหมลูกอืม
จ้า
เฮ็ดเท่านั้นพอแล้วลูกเด้อ
ค่ะปู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยเป็นค่อยไปเดี๋ยวพ่อจะดูแลลูกหลานเองเออเบิ่งดูดอกผู้ใดเป็นจังไรพ่อก็เบิ่งดูแล้วลูกเด้อเออว่าบ่มือหูไม่ตาเบิ่งผู้ละคนว่าอ่าไปเรื่อยๆนะลูกนะถึงเวลาเราก็ได้รับทรัพย์ไง
จ้าปู
อืม อีนั่นก็ก้อยก็คือได้เรื่องมือแรก
จ้าปู
เออเอาก็คือน้ำน้ำดึกดึกนั่นเหรออืม
จ้า
เอาคือมาปลุกพ่อบอก
บ่บ่ปูจ้าปูเอา
คือมาปลุกพ่อใช้การบ่
ปูปูเข้าใจ
เอาก็คือมืออื่นข่าวสัญญากันเนาะ
จ้าปู
เอาก็คือมันรอบดึกพอประดุกนะ
จ้า
พ่อขี่ข้างคือมาว่าเออรอบดึกหนึ่งอีนั่นกองกอเอาถวายตอนเช้าเนาะ
จ้า
สัญญากันวะ
สัญญาจ้าปู
สัญญากันเนาะ
จ้า
อืมรอบดึกก่อนดึกกันยังมือเนาะเอ็มเนาะ
ครับปู
อืมเอาก็คือสัญญาสิบเจ็ดบาทแต่ว่าสิบเจ็ดนะหนึ่งเจ็ดนะอืม
ได้จ้าปู
ได้กระทบลง
จ้า
อืมอืมตกลงแล้วมันหลวงปู่
ตกลงปรงใจนะ
จ้า
ครับปู
ถือว่าโอเคแล้วนะ
ครับ
จ้า
อีนางกองก่อนให้รางวัลพิเศษสิบเจ็ดก็พอเนาะ
ครับปู
จ้า
ไม่ต้องเอาเยอะแยะเอาแค่นั้นนะอย่าไปหาเรื่องหลายเด้อ
จ้าปู
เอออย่าไปเรื่องร้ายอย่าไปเฮ็ดเกินตัวแล้วลูกเด้อมือแรกก็จะคือร้ายคือจักที่ชาหามือแล้วลูกเด้อ
ครับปู
เออจะไปหาเอาร้ายบักเสียอีกก็ให้หยุดเล่นได้แล้วอืม จะไปนางถือเริ่มมันบ่คิวอืมต้องนั่งเท่าถือนั่นแหละ
จ้า
รู้จักว่าจอดรถถือนั่นแหละ
จ้าปู
อย่าไปหาคิวรถถือแล้วมันอันตรายนะ
ครับผม ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นบักเสียหรือต้องหยุดนะ
ครับ
อืมต้องหยุดเด้อ เออหยุดทบทวนเบิ่งคักคัก จังจิ้ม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 เข้าใจว่ามันจะปลอดภัยเนาะอืม อ่ะเอาแค่นี้เนาะ
ครับปู
จ้าปู
อาให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีไม้ด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชีพระขาวและปู่ตาปู่ภูมิปู่บุญคุ้มเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าทองลูกหลานได้สักการะบูชาเทพไทยเทวาทุกพระองค์ ขอให้พระองค์จงประทานโชคลาภให้ลูกหลาน ทั่วโลกให้มีโชคมีลาภมาเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุปู
ยังแถมเลขติ
ผมถือสี่สี่
ฮะ
ผมเล่นเลขในนั่นพอ
แล้วล็อกไว้ยังหน่อยเอาอีกแล้ว
บอกเมีย สี่สี่บอกพอ
อาจารย์หน่อย
ล็อกล็อกแล้วเขาดีดี
อืม
อืมนั่นล่ะแต่ว่า
บนออกสามเจ็ดเก็บถือทั้งบนทั้งล่าง มัน
ข้อยซื้อสาม
เราเขียนมาสองเจ็ดเนาะ <laughs> เก็บถือบนล่าง
อีกแล้ว
สามเจ็ดเลขรถยายกิมอีกแล้ว
คอยตามยุดมือเขาจะลืมไหมมัน
เลขรถยายกิมเจ็ดเจ็ดศูนย์สามเขาต่ำจนว่า
อ่ะเอาคำคำแรงๆนี่ละครับผม เป็นของห้าน้อยเย็นนี้นับตั้งแต่ตอนนี้ไปครับบุญฮอดก้อยเด็กว่าท่านก้อยเด็กก็คือดาวโจรนะครับเนาะ เอฟ ซี กับพิจารณาเบิ่งดีๆทุกคำเบาคำจ่าของปู่มีรางวัลเลยครับเด้อครับอ่ะสองทุ่มครึ่งมื้อแรงครับก็อย่าลืม เลขพี่น้องว่าท่านปู่ว่าครับผมอ่าเลขพี่น้องเด้อครับเด้ออ่า เอฟ ซี สายเสียงโศกคือจะ